แซ่บเสยสูมาแล้วจ้า
One, two, three, come on!
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้สิมาเฮ็ดอันข้าวปุ้นน้ำยาป่าตีนไก่จ้ะ ไปฝากยายเตี้ยกับอร่อยนัวพี่น้อง ไปฝากอันยุดดี้กับยายเตี้ย ช่องอร่อยนัวนะจ๊ะ เฮ็ดข้าวปุ้นไปฝากเพิ่น เครื่องผสมเฮาก็จะมีพริกจ้า มีกระเทียม มีหอมแดง มีกระชาย แล้วก็ขิงจ้า อันนี้ก็ตีนไก่จ้าพี่น้อง บ่ทันได้ตัดเล็บอยู่ค่ะ เดี๋ยวเฮาขูดอันกระชายก่อนค่ะ แล้วเฮาจะค่อยจะไปตัดเล็บเนาะจ้ะ เฮาเตรียมเครื่องก่อน เฮาก็ขูดก่อนนะพี่น้อง กำลังดังไฟจ้ะพี่น้อง ถ่าต้มตีนไก่ มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาถ่ากินข้าวปุ้นนำกันเด้อ ข้าวปุ้นน้ำยาป่าตีนไก่ เฮ็ดแซ่บๆ สู่พี่น้องกิน สิเฮ็ดไปฝากยายเตี้ยกับยุดดี้จ้ะ เฮาจะต้มตีนไก่ไว้ถ่าพี่น้อง มาเบิ่งหม้อกันเลยจ้ะ หม้อเดือดแล้ว เฮาใส่เกลือลงไปเลยเด้อจ้ะ 1 ช้อนพูนๆ แล้วเฮาก็จะใส่ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูดจ้ะ เพื่อดับกลิ่นคาวพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ตามด้วยตีนไก่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้มทิ้งไว้ให้มันเปื่อยเด้อค่ะ แล้วก็พักไว้ มาจ้ะพี่น้อง เฮามาหั่นเครื่องกัน หั่นเครื่อง หั่นขิงพี่น้อง หั่นแล้วเฮาจะเอาไปคั่วเด้อค่ะ เอาชิ้นน้อยๆ กัน กระชายค่ะพี่น้อง กระชาย ประมาณนี้แหละค่ะ พี่น้อง กระเทียมมันหัวใหญ่ เฮาต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เวลามันคั่วมันจะได้สุกง่ายจ้า หอมแดง หอมแดงกะหั่นคือเก่า ซอยคือเก่าจ้ะ หั่นตามสไตล์เลยพี่น้อง ตีนไก่เฮาเปื่อยแล้วจ้ะพี่น้อง พักไว้เลยจ้ะ เฮามาคั่วเครื่องกันจ้ะ คั่วหอมกระเทียมกระชายขิง เฮาจะคั่วขิงกับกระชายก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย พี่น้องมาเบิ่งปลาเฮาสิไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่น่ะ ป๊าด เบิ่งโตปลาเด้อพี่น้อง สะออนคัก เบิ่ง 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 สิจับให้เบิ่ง สองโตนี่เต็มหม้อแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ใหญ่กว่าหน้าหนูอีกพุ้นน่ะ ป๊าด สองโตพี่น้องเอ้ย ข้น ข้นบ่ข้นน้ำข้าวปุ้นน่ะ ถ้าเบิ่งโลด คือสิแซ่บ โอ้ย หลุดมือพุ้นน่ะ สะออนบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โตละ 3 โลกว่าเนาะ โตละ 3 โลกว่าจ้ะพี่น้อง สองโตจุกๆ ไปเลยจ้ะ มื้อนี้น้ำข้าวปุ้นสิเป็นน้ำข้าวปุ้นที่แซ่บที่สุด ชูรส ชูรสขาดบ่ได้พี่น้อง <laughs> ใส่ชูรสหลายๆ โอ้ย เว้าเล่น ไปจ้ะ เฮาไปเตรียมเฮ็ดกันเลย ไปเตรียมต้มปลากันเลยจ้ะ ว้าว หม้อเดือดแล้วพี่น้อง ใส่เกลือลงไปจ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้า เดี๋ยวเอาปลาใส่เลยจ้า ปลาใส่ลงไปเลยจ้าพี่น้อง โอ้ โอ้ย ตายตาย เอา ปาด พี่น้อง สองโตเต็มหม้อ หม้อเบอร์ 40 เบอร์ 38 ปาด เดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกก่อน แป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงเด้อ ใส่น้ำปลาแดกก่อน ปลาสุกแล้วพักให้เย็น แล้วเราจะมาแกะเนื้อกันจ้ะ ระหว่างรอ เราก็จะมาปั่นขิง กระชาย หอมแดง พริก กระเทียมจ้ะพี่น้อง อันนี้เราก็จะปั่นขิงกระชายก่อนจ้ะ ต่อไปเราก็จะปั่นหอมแดง กระเทียม พริกจ้ะ เนื้อปลาแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปปั่นคือกันจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเทผสมลงไปในเครื่องที่เราปั่นไว้เลยจ้ะ ปั่นต่อจนปลาหมดค่ะพี่น้อง จากนั้นก็คลุกเคล้าเครื่องกับปลาให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยพริกแกงน้ำยา เอาลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพี่น้อง เฮ็ดอั่วรั่วอยู่พี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาด ข้นขนาดน้ำข้าวปุ้นมื้อนี้จ้ะ เฮามาหั่นเลือดไว้ค่ะ ชิ้นพอคำค่ะพี่น้อง มักใหญ่ มักใหญ่หั่นใหญ่ มักน้อยหั่นน้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาซอยกะหล่ำกันจ้ะ เตรียมไว้เฮ็ดเหมือด เหมือดข้าวปุ้นเนาะค่ะพี่น้อง ซอยกะหล่ำบางๆ จากนั้นเฮาก็มาซอยถั่วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็เทรวมกัน ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยสะระแหน่หอมรวม ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เอาส่วนผสมที่เฮาปั่นเรียบร้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว เอามาลงใส่น้ำต้มป่นที่เฮาต้มไว้นะคะพี่น้อง ปรุงรสด้วยชูรสค่ะ ก็สิใส่หลายแหน่ เพราะว่าเบอร์ 38 เนาะจ้ะ ก็ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็รสดีก็ 4 ช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็ขิงทุบจ้ะ ตามด้วยตีนไก่ที่เฮาต้มไว้ค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาด ตามด้วยเลือดค่ะ โรยด้วยต้นหอมผักชีจ้า เสร็จแล้วจ้า น้ำยาป่าตีนไก่เฮาจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาด หอมหอมเครื่องสมุนไพรจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มาตักเอาไปกินนำกัน เฮ็ดหม้อบักใหญ่หนึ่งจ้า เบอร์ 38 แบ่งไว้ไปให้ยายเตี้ยกับยุดดี้อร่อยนัวจ้า เสร็จแล้วเฮาก็มาจัดใส่จานกันเลยจ้า ใส่เหมือดลงไปจ้าพี่น้อง ตามด้วยข้าวปุ้น ราดน้ำลงไปเลยจ้าพี่น้อง เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมกินจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวปุ้นน้ำยาป่าตีนไก่นำกัน แซ่บหอมห่วยๆ จ้า ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ